นรกของข้า รอต้อนรับไอ้พวกคนชั่วเสมอ ตาย ตาย ตาย
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวี สวรรค์ตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดง เอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวัน
พญายม
อัญญชีวนรก
สุวรรณ
กาละสุตนรก
สุวรรณ
สังฆาตนรก สามแรงแข็งขันทำดีทำดี
พญายม
โรรุวนรก
สุวรรณ
อาปะนรก
สุวรรณ
อเวจีนรก
พวกคนชั่วเราได้เจอกันแน่
พิภพมัจจุราชใครถึงฆาตดับชีวี สุวรรณตรวจดูบัญชี ถ้าทำดีให้ไปสวรรค์
ทำชั่วพญายมว่าไง
ก็ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วกระทะทองแดง